โอเค
ไม่เห็นหน้าคนเลย
ขี่วัวกระทิง
ขี่วัวกระทิง
พอแล้ว
สนุกไหมคะ
พอแล้ว
สนุกค่ะ
นับเถอะนับเถอะนับ1 2 3ไปนับหนึ่ง
4 6 9 10 6 8 8 8 8 10 10 10 10 6 9แม่มาเร็ว
โอ้โหแม่ก็ทำอยู่ หาพ่อสิ
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยรอบนี้เป็นการขี่เสือเด้ ขี่เสือ เฮ้ย เสือขยับตัว เสือมันขยับตัวได้
เฮีย
เสือขยับตัว เสือขยับ
จะขยับ อยู่
โอ้ พอแล้วไม่ไหวแล้ว
สนุกไหมคะ
เจอกัน4
นับหนึ่งหนึ่ง
6 9 10 1
หนึ่ง
สอง
10 2
หนึ่งสอง
3 4
สาม เฮ้ย
เอ้ย
อะไร
เราเป็นดาวแล้ว
ไปดูสิ
แกนี่
เอ้ยยายเจนี่
โอ้
ไปขึ้นยายแกนนี่เลยระวังขาแม่
นี่ แกนี่ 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 อยู่ไหนยายแกนี่ ขึ้นที่นอนเลย ขึ้นที่นอนตัวเองเลย
เร็วๆนาราไปเร็ว ขึ้นไปที่นอนตัวเองไปซ่อนเร็ว
ขึ้นที่นอนตัวเองเลย เฮ้ย ยายแกนี่มาแล้ว
โอ้
ยายแกนี่มาแล้ว ยายแก